เมื่อวานนี้นะคะทางผู้ประกาศข่าวแล้วก็นักแสดงจาก mono ยี่สิบเก้า เข้ารับรางวัล Global Award สองพันยี่สิบห้า จากรายการบันเทิง ห้า วาไรตี้ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ททบ ห้า นำโดยคุณเอกนนทกฤษกลมกล่อมบรรณาธิการบริหารฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าว mono ยี่สิบเก้า ผู้ประกาศข่าวยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับรางวัลบุรุษแห่งปี รางวัลทรงคุณค่าบุรุษที่ควรยกย่องที่ส่งตัวแทนมารับรางวัล อีกท่านหนึ่งคือคุณดาวพิศราเกิดชูชื่นนะคะ ผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์ mono ยี่สิบเก้า จากรายการโมโนข่าวเช้า ได้รับรางวัลสตรีแห่งปี นอกจากนี้นะคะยังมีลอตโต้ค่ะ จิรวัฒน์พุทธธรรมา นักแสดงดาวรุ่งจากภาพยนตร์หาก้อม ได้รับรางวัลบุรุษแห่งปีนะคะ แล้วก็มีน้องวิวณัฐริกาเฝ้าด่าน นักแสดงดาวรุ่งจากภาพยนตร์หาก้อมเหมือนกัน ได้รับรางวัลสตรีแห่งปีค่ะ
ค่ะก็ต้องก่อนอื่นเลยนะคะ พวกเราในนามของตัวแทน Mono ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็พี่ดาวตัวแทน MONONews ค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ วันนี้ก็มารับแทนคุณนนทกฤษด้วยนะคะบกบหของเรา แล้วก็อยู่ในรายการโมโนข่าวเช้าคู่กันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ให้เกียรตินะคะ เราชาว mono ยี่สิบเก้า ค่ะ
ครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมรับรางวัลในงานนี้ครับ ก็ ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าทุกคนก็มีนักแสดงดาราเยอะมากๆครับที่มางานนี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกของวิวด้วยนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ แล้วก็ทางททบห้านะคะที่ให้โอกาสวิวนะคะ ก็ สัญญาว่าจะตั้งใจทำหน้าที่นี้ให้ดี แล้วก็เต็มที่ที่สุดค่ะ
สำหรับรางวัล Global Award สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นเพื่อเชิดชูบุคคลที่มีคุณสมบัติ มีความสามารถเป็นที่ยอมรับของสังคม ให้ได้มีเกียรติและเป็นบุคคลแห่งปีในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ โดยในปีนี้มีผู้ที่มีชื่อเสียง ดารานักแสดงชื่อดัง เด็กและเยาวชนเข้ารับรางวัลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ รางวัลค่ะ
แฟนหงส์ห้ามพลาด ลิเวอร์พูลกลับมารวมทีม pre-season ก่อนเปิดฤดูกาล พบเพรสตันนอร์ทเอนด์ โยโกฮาม่าเอฟมารินอส แอตแลนติกบิลเบา นี่ไม่ใช่แค่เกมอุ่นเครื่อง แต่นี่คือบทพิสูจน์ทีมเวอร์ชั่นใหม่ของหงส์แดง สมัครไวไม่พลาดทุกความมันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน รายปีเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Monomax สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป